สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน โอ้ย นกหัวขวาน สิมาขอโทษ คลิปนี้เป็นคลิปขอโทษเพื่อนๆ เด้อค่ะเด้อ อิหยังอะ คลิปวิดีโอเมื่อวานนี่ค่ะ AP10 เนาะ มาดามบ่ฮู้ บ่เข้าใจคือกัน บ่เคยเป็นพี่น้อง พอโหลดคลิปแล้ว มาดามอะไปทำงานพิเศษค่ะ ไปทำงานพิเศษ ก็บ่ได้หยิบโทรศัพท์มาเบิ่ง คืองานเร่งแฮงเนาะพี่น้อง จนค่ำกลับมาบ้าน อ้าว มันเป็นตัว S สีเหลืองพี่น้อง เป็นตัว S สีเหลือง มาดามก็เลยเข้าไป ไปเบิ่ง ไปแก้ไข แก้ไขแล้ว มื้อเช้าตื่นขึ้นมาคือเมื่อยว่าซั่นเถาะ เฮ็ดแล้วก็นอนเลย บ่ได้เบิ่งว่ามันได้บ่ได้ พอตอนเช้ามา มาเบิ่งก็ยังเหลืองคือเก่า ก็เลยเข้าไปกดขออุทธรณ์อีกรอบหนึ่ง มันขอบ่ได้แล้วพี่น้อง ขอบ่ได้ก็คือเป็นสีเหลือง บ่ให้เข้าโฆษณา บ่อิหยังว่าซั่น มาดามก็เลยถามน้องเพิ่น น้องเพิ่นผู้รู้เนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่า อย่างนั้นก็ลบไปเหอะพี่ ว่าซั่น เพราะลบไปมันเอาโฆษณาเข้าไม่ได้ มันอุทธรณ์ไปแล้ว ลาวว่าจั่งซี้เนาะ ก็เลยลบไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง มันเป็น มาดามบ่เข้าใจว่ามันเป็นคลิปที่มาดามเว้าว่า มาดามมาอยู่ มาวีซ่า 3 อาทิตย์ มาอยู่กับพ่อใหญ่น่ะพี่น้อง วีซ่า 3 อาทิตย์ ก็เว้าไปก็เว้าปกติเด้พี่น้อง ก็บ่ได้อิหยังเนาะ งง งงมากเลย คือมันผิดตรงใด คือมันผิดตรงใด ก็เลยโอเค บ่เป็นหยัง ลบก็ลบไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงมาดามสิมาเว้าใหม่พี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษหลายๆ ผู้ที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งแล้ว มาฟังแล้วน่ะ แล้วเพิ่นมาคอมเมนต์น่ะ แต่ว่ามาดามบ่ทันไปตอบอยู่ แต่ว่ามาดามก็กดหัวใจให้เพิ่นไปแล้วว่า เออ มาดามเห็นแล้วเด้อว่าเพิ่นมาเบิ่งมาให้กำลังใจเนาะ บัดนี้พอเราลบไปทุกอย่างมันก็ลบไปเบิดล่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ ขอโทษหลายๆ บ่ฮู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้มันตอนเช้าอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมาดามสิไปเฮ็ดงาน มื้อแลงค่อยมาเฮ็ดใหม่ ลองเบิ่งพี่น้อง มื้อแลงสิเว้าคือเก่าหั้นแหละ แล้วก็สิเฮ็ดใหม่เบิ่งว่ามันจะติดเหลืองอีกบ่ มาดามบ่เข้าใจว่ามันผิดหม่องใดเนาะ ก็เจอกันมื้อแลงค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาฟัง เซ็งมากเลย บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ